ชื่ออภิสราหมื่นวงศ์ชื่อเล่นชื่อกอไผ่ค่ะ
น้องกอไผ่จบจากโรงเรียนอะไรคะ
สาธิตประสานมิตรค่ะ
เราสอบติดคณะอะไรมหาลัยอะไรคะ
คณะทันตแพทย์รังสิตค่ะ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอไปความถนัดแพทย์ต่อค่ะ
เพราะอะไรเราถึงเลือกเรียนที่ม.รังสิตคะ
เพราะว่าม.รังสิตมีการเรียนการสอนที่ดีค่ะ มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยค่ะ
มีเทคนิคอะไรที่ทำให้สอบติดบ้างคะ
<laughs> ก็อาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะๆค่ะ ทำโจทย์เยอะๆค่ะ
เราเรียนคอร์สอะไรกับทาง MST Med คะ
คอร์สความถนัดทันตแพทย์ค่ะ
วันเรียนวันนี้ได้รับอะไรบ้างคะ
ก็มีได้คำแนะนำจากการสัมภาษณ์ค่ะ แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติค่ะ
เราเจอสถาบันจากช่องทางไหนคะ
Google ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจอยากมาเรียนที่นี่บ้างคะ
ก็ที่นี่ดีมากค่ะ ทุกคนจะได้แบบคล้ายๆลงสนามก่อน ไปลงสนามจริง ก็ลองมาดูค่ะ
ฝากให้กำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่ยังสอบไม่ติดหน่อย
สู้ๆค่ะ เราอายุ 17 เอง เราเริ่มใหม่ได้ตลอดค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST Med ค่ะ